วันนี้เราจะมาทายหมวดอาหารที่มีกลิ่นแรงใบกะเพราค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
อุ้ย
กะเพราบ่มีเห็นบ่ อีตูจ้ะ
ยังไม่มีจ้ะ
อีตูอีตู โหระพาค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
โหระพาบ่มี หัวขิงค่ะ
อะไรคะ
ขิงใหญ่ค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
ขิงมัน
จะพาข่อยมาขิงดิกระชายค่ะกระชาย
ยังไม่มีค่ะ
กระชายค่ะบ่มี
อะไรก็ได้ที่เป็นอาหารนะคะ ไม่ได้เน้นว่าผักอะไรนะคะ
โอ้
ค่ะค่ะ
น้ำปลาค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
น้ำปลาติ
แม่น
น้ำปลาร้ามีบ่ค่ะ
ปลาแดกมีจ้ะ
ปลาแดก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 ได้หยังเรียนโอ้
ปลาด้วยแรกได้เลย
ได้สีแดงเลย
มามามันมาลูกมันมันมัน
ยังไม่มาจ้า
เอาตะเลียง
เก็บไว้ดีๆนะคะน่ะมันจะกิ้ง โอเค
น้ำปลาร้าแล้วแม่นบ่ว่า
เออ
มานี่สิไปหาผักชะอมมีบ่ค่ะ
มีค่ะ
โอ้
เท่าไหร่ค่ะ
สองค่ะ
เอ้ยสอง
โอ้เรียนทอดไข่แซ่บเด้เนาะ
แล้วกิน
มีบ่ค่ะบอกดู
บ่มีค่ะ โอ้
ได้หยังค่ะ
โอ้ยสีชมพูไม่มีค่ะ
บ่มีจากลูก
นี่แหม
จังหวัดใสแล้ว
ฮอด
ชะอมใช่ไหมคะ
ชะอมจ้า
ใบยี่หร่ามีไหม
ไม่มีจ้ะ
ใบยี่หร่าเจ้าก็บ่มี
ไป
ใบยี่หร่าบ่มี
เออ
โอ้ชะอมเอาไปแล้ว
เออ
พริกไทยมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ปาดพริกไทยพริกป่นค่ะพริกป่น
ไม่มีค่ะ
พริกป่นบ่มี
พริกป่นกับแห้งคือกันเด้อค่ะ
หอยค่ะ
เออหอยคือสิมีกลิ่นแห้ง
หอยเน่าน้อยจ้า
หอยเน่า
ฮะหอยเน่า
แม่น
บ่แม่นอันนั้นเน่านะ
เฮ้ยอย่าว่าเด้อบ่เน่า
กินบ่ได้
บ่ได้บ่แม่นแนวกิน
จักแล้ว
มันบ่ได้อยู่ใน
มันก็บ่แน่เนี่ย
บ่ได้อยู่ในหมวดอาหารจ้า หอยก็คือหอยจ้า
เอาต่อถ่ายถ่ายต่อถ่ายต่อ
โอ้ยเริ่มได้ข่อยมาหมองหอยเน่าปวดสิไปทางไหนละบานนี่กระชายมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
กระชายไม่มี
ไปถือหอยเน่าไปบ่เป็นแล้ว
หัวคาบ่มีติค่ะ
บ่มี
กินขิงอยู่เด้อ
ไม่จำเป็นต้องเป็นพืชนะคะ
เหรอคะ
หมดนะ
ว่าจำเป็นต้องเป็นพืช
ไปค่ะ
เดี๋ยวข่อยคิดว่าขั้น <laughs> ปลาหมึกแห้งค่ะ
โอ้
ปลาอีหือ
ปลาอีหือ
ไป มี
ตายบ่บ่เหม็นจังไดแปดบ้าน
อืม
มีบ่เรียนโอ้ย
มีบ่สีชมพูบ่มี
ตอบบักหอยมันก็บ่
สีฟ้าบ่มี
เอาบักหอยก็อยู่ในหมวดหมู่อาหารเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นบักหอยเน่าโอ้ยบ่ได้ต้องไป
บ่ได้อีหลีโอ้ยกินแห้งๆกะปิมีบ่ค่ะกะปิ
ยังไม่มีจ้า
นี่
กะปิบ่มี
กะปิกะฉุนอยู่เลย
สตอค่ะ
นี่ค่ะ
อุ้ยสตอมี
อ๋อสตอย่อมาจากอะไรทองเลียน
หมากสตอคือหมากอะไร หมากกินไม่ฉันไม่เคยกินสตอ
ส้มมาค่ะส้ม
โอ้เท่าไหร่สองแล้วตี
เออไป
โอ้
จะได้หรือเปล่าเนี่ย
ผักกะแยงมีบ่ผักกะแยงว้าย
โอ้
ยสี่เลยเหรอเอาสี่เลยเหรอ
หนึ่งไม่มีค่ะ
ไม่ได้
เอามันได้เลียน ปาดผักกระแยง
ใจน้ำขอว่ารอบมันนี่สองไม่มีค่ะ
โอ้ยเนาะ
ผักกระแยง
สี่ลูกก็ยังสิบ่เป็นลูกหนึ่งอยู่
สามไม่มีค่ะ
ก็คิดว่าขั้นออกอยู่โอ้
โอ้ มา
ได้ยังค่ะเดี๋ยว
ว
ค่ะมา
เอ้ยได้ลูกเดียว
ฮอดผักกระแยงแล้ว
ไปจ้า ไปเถอะ มื้อนี้ฉันเสียวอีหยังวะ
ออกจากไสเนาะออก ฮะ
ฉันคิดหาแนวเสียวก่อน
ผักกระแยงก็มาแล้ว
ค่ะลองหาดูค่ะเยอะอยู่
ฉันขึ้นหาก่อนฉันขึ้นหาไว้แล้ว
ผักชีฝรั่งมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ผักชีบ่มีแล้ว
อือ
ขึ้นช่ายมีบ่ค่ะขึ้นช่าย
ไม่มีค่ะโอ้กินแรงอยู่นะคะ
จ้ะจ้ะมันขิวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะ
<laughs>
เครื่องแกงผัดเผ็ดค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ ยังเรียนจะตอบปลาเน่าอีกแล้ว
ตอบโอนหมวดอาหารดิจ้า
ค่ะอะไรก็ได้
อย่ามาหอยแข้งเนาเด้อวางหันก็หอยขมเนา
หมวดอาหาร อันมันนี่ เอา อีหยังเนาะที่กินแรงๆฉุนๆ
ค่ะ
ข้อยก็คิดบ่ออกมันหลายอย่างอยู่
เดี๋ยวเด้อ อัน วาซาบิ
ฮะ
<laughs> วาซาบิมีบ่ค่ะซาบิ
ฮะ มันขึ้นแบบไหนมันแห้งแบบไหน
มันคือดังหินๆเลยค่ะ
ไม่มีค่ะยายเลียน
มันแห้งอยู่ดิจ้า
ยายเลียน ยังไก่ว่ามาสวีจับดมมันมีกินแห้งมันบอก
จ้ามันดังหินหินขึ้นดังเลยจ้าขิวหักไป
โอ้ ไม่มีค่ะยาย
หินหินดัง
วาซาบิ
จ้า
วาซาบิวาซาบิมันขึ้นดัง
ค่ะ
โอ้ยอีหยังเนาะบานนี่ เจ้าฮอดใส่แล้ว
ซาบิ
ฮอดวาซาบิ
จ้า
ลวกผักกระเดา
เออ
เอาขึ้น
เอามันเจ้าบ่เห็นสิลวกผักกระเดากินแห้งกระเดายอดมันนั่นดอกมันก็กิน
ไม่มีค่ะ
โอ้ยคือบ่มีเลียนไปเจ้า
ดี อ๋อเดี๋ยวคือหาก่อนอีหยังวะ
กินแรงๆฉุนๆเลยค่ะ
กินฉุนฉุน
ค่ะเราเอามาใส่อาหารอะไร
ปาด
ไม่ยัง คอยคืดก่อน
ก็
ค่ะ คิดคักๆ
อีหยังน้อยขิวๆนั่นน่ะ
จะหมดเวลาแล้วนะคะต้องรีบตอบนะ
เร็วๆ
ผักอีหยังเหรอ
มันหลายอย่างเลยเขาคิดว่า
โอ้ โอ้
เนี่ย
ผักกัน นี่เขาเอิ้นว่าจังไดเหรอ
มันเป็นนั่งไหนคอยสิบ่
ผักอีเลิศนั่นแหมอีเลิศเฮาแหมเพิ่นเอิ้น
ใบชะพู
ใบชะพูแหมเจ้ามีบ่
ไม่มีค่ะ
มีบ่มีปะนะไปซะนะ
ค่ะ
ใบชะพู
จ้ะ
ขมิ้นค่ะขมิ้น
ขมิ้นไม่มีจ้า
หั่นขมิ้นก็บ่มีผงขมิ้น
ลองหาดูนะคะ
โอ้ ทุเรียนแหมค่ะกินทุเรียนเหม็นตืบเลยแต่ว่าแซ่บบอกทุเรียนแนวข่อยมาก
ทุเรียนมี สี่ค่ะ
ว้ายซีแล้ว
ข่อยก็ลืมคือกันเด้เนาะ
โอ้
ก็ได้แล้ว
ข่อยสิได้จากลูกบ่
ปาด
ม่วงข่อยได้เอ้
โอ้ได้ม่วง
ยได้ม่วงอยู่
แท้
เลี้ยงกี่ยักลูก
ได้ม่วงอยู่
และอีกหนึ่งลูกเองนะคะหายเจอนะ
ได้บ่
บ่
จ้าบ่มี ยังอีกจากลูกคะเหลืออีกจากลูกคะ
โอ้จะไปทุเรียนแล้ว
โอ้ยได้3ลูกติจ้า
จะไปทุเรียนไปทุเรียน
เดี๋ยวค่ะเมื่อกี้ยายเรียนตอบอะไรตอบสี่ได้สี่ลูกค่ะ
ได้ 4เหลืออีกลูกหนึ่งค่ะ
ยังอีกลูกนึงโอ้ยจนลืมเนาะ
ว่า มันบ่มาคนมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาคนค่ะ
บ่คนละ
เฮ้ยไม่ได้ค่ะ
บ่ได้จักดึงบ่ได้บ่ได้เหลือลูกเดียว
วัดนี้ก็เป็นน้ำ แก้วแมงดากินน้ำแมงดา
นี่ค่ะสามสามสามค่ะ
โอ้ได้เธอได้แมงดา
เอาเบิร์ดเราได้นี่
ฮะ
มีเหลือลูกเดียวเด้เธอ
เบิร์ดแล้ว ต้องหายได้นะคะ
เธอเหลือ สีเหลือง
ว้าว
เหลือสีเหลือง
เหลือสีไหนสีเหลืองติในบ่นอ
ค่ะแล้วสีเหลือง
ท้องเรียนเลย
โอ้
ไม่
โอ้บ่ได้
อัน
แม่
เธอ
สุดท้ายนะได้ก็ได้นะคะ
ค่ะ วาสนา
ได้บ่เนาะ
วาสนาผู้ขาเอ้ย
โอ้ได้อยู่โอ้พอดีเลยมารุ่นกันเฮาที่ได้เท่าไหร่
ไป
รุ่นกันเลย
ลุ้นกันเลยจ้า
จิ้มดูเลยคุณได้เยอะคุณจิ้มก่อนค่ะจิ้มเลยค่ะ
เหลืองค่ะ โอ้ย
บาท
20 บาท
อย่างนี้เราสีไหนดีจ๊ะ
สีเขียวก็ได้จ้า
ค่ะได้จ้ะ โอ้
โอ้ได้ลอยอ้ยู่
โอ
บาทมาแล้วค่ะ
ได้ลอยอยู่ตึงๆมาแล้ว
ใจบ่ดีค่ะแดงค่ะ
แดงค่ะ
ไปเธอยิ้มดูเธอได้เท่าไหร่
100โอ้
โอ้ย
500จะเป็นของใคร หลับตาอย่างนี้หลับตาไอ้จิ้มดู
อย่าเรียนจะเฝ้ามืด
ว้าย
ตึงตึงอะตึงตึงอะตึงตึงได้500อะตึงตึงมาแล้ว500แล้วแล้ว
โอ้
แม่จ๋า
หอยผ้าเป็นหอยน้ำโชคเนาะ
จ้าหอยน้ำโซกได้ยี่หลีแม่เธอ